กล้าเดี๋ยวพี่แสดงจักรยานผาดโผนให้ดูเอาเปล่า
ก็ดีก็ดีก็อยากดูเหมือนกัน
ได้เลย
หยุด มิฉะนั้นอาจเป็นเช่นนี้ น้องๆครับ การขี่จักรยานเราไม่ควรขี่ผาดโผนอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ น้องๆควรจะขี่จักรยานเล่นกันดีๆดีกว่านะครับ
อ๋อ กะพี่ว่าขี่จักรยานธรรมดาดีกว่ามะ
ก็ดีก็ดีก็ดี ไปกัน